ขนลุกคักคับปูนะสี่ประตูเหลือผ่อนหกพัน
ป๋า
รถปียี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อ่า
นะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
ผ่อนหกพันอีหลี
เออเพราะว่าเซลล์น้องแบมไปไหว้พญานาคมาที่ไหน
ที่โอ้บึงกาฬนครพนม แล้วก็อุดรสามหม่องหมดได้นี่
อ่า ขนลุกคัก
ขนลุกค่ะ
นะเหลือผ่อนหกพันเอง
ผ่อนหกพัน
สรุปแล้วยังไง
ดาวหนึ่งแสนผ่อนหกพันจ้า
อ๋อโอเค ดาวแสนหนึ่ง
ดาวแสนหนึ่ง
โอ้ค่อยยังชั่วไอ้นึกว่าฟรีดาว
นะ ดาวแสนหนึ่งเหลือผ่อนอยู่หกพันหนึ่ง
นะใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะอันนี้ไปไหว้ไปไหว้ปู่กับย่ามาที่นครพนมเนาะ
จ้าแมน
นะปล่อยรถเดือนนี้ปล่อยคันที่เท่าไหร่แล้ว
คันที่เจ็ดแล้วค่ะ
วันคันที่เจ็ดนะคลิปที่ตอนอัดนี้วันที่เท่าไหร่สิบสี่
สิบสี่ค่ะ
แต่คลิปจะปล่อยวันไหนไม่รู้นะวันที่อัดก็คือสิบสี่นะ
สิบสี่ตุลาอ่า
อ่าเพิ่งครึ่งเดือนไปปล่อยรถเจ็ดคันแล้วนะครับ
อ่า
ปกตินะ อ่าปีหนึ่งขายแค่เจ็ดคันนะ
ปีหนึ่งขายเจ็ดคันขายขายขายเดือนละคันนะคะเออ
<laughs> เดือนนี้ นะขนลุกคักปล่อยคันที่เจ็ดแล้ว
ขนลุกค่ะ อ่า
อ่ามาดูสภาพรถกันหน่อยลูกค้าอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อ่า สระบุรีจ้า
สระบุรีมาซื้อรถพี่เลย
มาไก่เนาะ
โอ้
เนาะ
นะ
ผ่านจักกี่เต้นเจ้าว่ะ
<laughs> มาจากสระบุรี
อ่า
นะเหลือดาวไปแสนหนึ่งเหลือผ่อนเดือนละหกพัน
แมนหกพันเท่านั้นจ้า
ล้อที่ อี สามเจ็ด เรเซอร์แดง นะแล้วลูกค้าไปไหนไปเที่ยวโรงเกลือป่ะ
แม่ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวอายไปย่างเที่ยวโล่งเกลือจะเข้า
อ๋อเดี๋ยวจะเข้ามารับเป็นป่ะ
แมน
อ่าตอนนี้ลูกค้าไปเที่ยวโรงเกลือให้สบายใจเฉิมนะครับ นะจะถึงต่อหม้อจับได้เจ้าได้ไปฮับแล้วมา
<laughs>
<laughs> ลูกค้าย่างเที่ยวอยู่โรงเกลืออยู่นะครับ
ย่างเที่ยวก่อน
อ่าแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปย่างเที่ยวโรงเกลือแล้วค่อยจะกลับมารับรถ
แม่จ้า
นะ เอาเมื่อนี้เราก็ได้รีวิวสภาพรถเดี๋ยวเบิ่งก่อน ล้อแม็กเป็นที่สาที่ อี สามเจ็ด เรเซอร์แดง
อ่า
ผู้ใดพ่อแม่พี่น้องที่รับชมอยู่ต่างจังหวัดสระแก้วมีบ่งใดเที่ยวเนี่ยเพื่อเราที่อ่ามาเที่ยวที่จังหวัดสระแก้วแล้วก็
แวะเที่ยวเนาะ
แวะเข้ามาเบิ้งรถ
อืม
นะที่ร้านเฮาสระแก้วมีบ่งใดเนี่ยบ่งเที่ยวจังหวัดของเฮา
อัน ที่ที่ฮิตหนึ่งเลยนะคือตลาดโรงเกลือ
อ่ามีอะไรอีก
อ่า แล้วรู้
เออร้านร้านลูกนี่บ่งไหน
แล้วรู้อยู่ตาพระยาบอกเออ
อ่าบ่งไหนอีกเออร้านลูกร้านลูกร้านลูกนี่คืออย่างเที่ยวอย่าง
แล้ว เที่ยวดินตัวเบิงเบิงเบิงดินที่มันตั้งขึ้นมาเนาะเออแหลมแหลมน่ะอ่าแล้วก็ถ้ำเขาสีวะ
<laughs> อ๋อ อะไรอีกอะไรอีก อ่า
เขาน้อยสีชมพูก็คือเขาสีชมพูอีหลีเด้
อ่า
น้ำตกปางสีดานะคะ
อ่าแล้วอะไรอีกไล่มาไล่มา
มีสวนสัตว์นาวาฟาร์มนั่งเล่นสบายใจเฉิบก็ได้
อ่าที่ไหนอีกที่ไหนอีก
มีเขาชะกันดูลิง
อ่าอะไรอีก
อ่าแล้วก็มองได้อีกไอ้
ปราสาทอะไรนะ
ปราสาทสะดอกก๊อกโทมอ่า
อ่ากำลังกวักโถมที่ไหนอีก
นาซิเบิร์ดแล้วมันจะประมาณนี้อ่า
<laughs> ประมาณนี้นะ
แมน
นะแหล่งท่องเที่ยวสระแก้วก็เยอะนะ
เยอะอยู่
นะใครที่ทำงานโรงงานอยู่หรือว่าอยู่ต่างจังหวัด
จ้า
นะจะมาวันเสาร์วันอาทิตย์นะแวะไปเที่ยวแล้วก็แวะเข้ามาดูรถได้
ไปเที่ยวก่อนแมนไปเฮ็ดบุญเฮ็ดให้มันให้มันสบายใจเนาะ
เออ อ่า
อ่า
หรือว่าจะไปเที่ยวเสร็จแล้วให้มากินข้าวพี่ก็ได้
แมนไปเที่ยวจนเมื่อยแล้วก็แวะมากินข้าวก่อนเออ
<laughs> เออ เออแล้วก็เมื่อบ้าน ไม่สามหมื่นโล
ปาดรถไปยิบสองเล็กไม่สามหมื่น
อันนี้ลูกค้าเราไปเที่ยวโรงเกลือ
ไปเที่ยวโรงเกลือล่อ
เราก็จะไปเบิ่งว่าการซื้อขายเสื้อผ้าราคาสอกราคาทรง นะเพื่อเราจะเอาซี่ประตูไปค้าขายพร้อมเลย
แมน แมนขนเงินขนทอง
อ่าอันนี้มีของแถมมาให้พร้อม
ของแถมมีข้าวสารหมูยอ แก้วน้ำอเมซี่ เอ้ยอเมซอน
อ่า
แล้วก็มีเสื้อ
เสื้อ
อ่า แล้วก็มีแผ่นน้ำหอมด้วยนะอยู่ข้างในติดให้เรียบร้อย
นะ อ่า ไว้แล้วรถรถหอมหุยเลย
หอมหุยเลย หอมหุยหุย
<laughs> นะก็ยินดีให้บริการครับตอนนี้รอลูกค้ากลับมาจากโรงเกลือแล้วก็จะมารับ
อ่า จ้า แมน
โมเมนต์ไปแวะรับเต็นท์อื่นแล้วเนี่ย
บอบอเต็นท์เฮานี่ละ
<laughs> โอเค
ของเฮานี่ละ
เออเพราะว่าสั่งข้าวกินแล้ว
จ้างเขาให้กินแล้วแล้วก็ไปย่างเบิงโล่งเกลือสบายใจ
อ๋อโอเคเราโทรน้ำแล้วยัง
เออ โทรโทรแล้ว โทรแล้ว
โอเค <laughs> นะลูกค้าชื่ออะไร
กำลังมา คุณพี่สถาพร
คุณพี่สถาพรจากจังหวัด
สระบุร
สระบุรีก็ออกรถได้นะครับจะสะดวกมารับที่เต็นท์หรือจะให้ไปส่งได้หมดเนาะ
ี จ้า ได้เบิร์ดเลยส่งฟรีพร้อมเด้
นะ ส่งฟรีทั่วไทยแล้วกันเริ่มต้นที่ฟรีดาวเนาะ
จ้า
ส่วนลูกค้าจะดาวเท่าไหร่จะตื้มเท่าไหร่แล้วแต่ลูกค้าสะดวก
แล้วแต่ลูกค้าสะดวก
อยากผ่อนถือก็เพิ่มดาวเอา
เพิ่มดาวค่างวดกสิถึกลงหลายจ้า
อ่ามาวันนี้นะใครอยากได้รถยนต์มือสองสภาพดีเก๋งกระบะสี่ประตูหัวเดียวรถเจ็ดที่นั่ง
อ่า จ้า
นะติดต่อเซลล์น้องเบมเอ่อเซลล์น้องแบมคนสวย
คนสวยคนดีคนเดิมค่ะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด นะคะ เบอร์นี้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แอดบ้านเขียวเบอร์นี้ได้เลยค่ะ
อ่าโทรได้ตลอดนะ
จ้า ไม่มี ไม่มีติดสายนะพี่
<laughs> ลูกค้าจะไปไหว้ได้พญานาคนะ
บอบอโอ้โห ปีละครั้ง
<laughs> อ๋อปีละครั้งนะ
ปีละครั้งอ่ะ
โอเควันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ